เอาพี่ลูกเกด อีเบียไต่อยู่โรงเรียนนะจ๊ะ
อย่ามาได้เรียน มาถามว่าบอกว่าเมื่อมาเด้ออย่าเกรดอย่ามาได้เกรดซี่คณิตมาตั้งสี่ระบิดา เรียนพะโลพะลา
เอามันเรียนเอาทุนเนาะ
เรียนเอาทุนเอา
มันได้ทุน
นี้สอนได้ทุนเสือเอาเงินไหล
นี่เลยสิบ่ได้ทุนเขาพากันขอทุนอยู่สองคนนี่ให้หนีเลย
สามพันปืนว่าไห่กูกับปึกแมงครับ
คือตั้งฉันเลยโอ้
รุนแล้วอ้าว ผ่าน งงเลย ได้ไงอ่ะ
รุ่นจุนรุ่นแก่ พุ่นพุ่นไปย่าง
ยังเหรอ
ไปย่าง
ผลการแข่งขันในเซตที่สองอบตไทยเจอชนะ เทศบาลสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด
<laughs>
เอาไม่แม่
สมาขายขำเด้อ
กรุณาส่งกลับมาด้วยครับขอบคุณครับมีไหมครับ
ครับ อันว่าพี่จูกำลังแข่งครับครู ได้เลยครับ
มันห้องบอลดีดีเนาะ
พี่ออม พี่โบชนะบอ โบชนะบอ โบโบโบ ชนะบอ ชนะอยู่ครับครู
รุ่นสี่ห้า
ชิงกับ
แข่งกับพิทยาสันครับ
ชิงกับ ไทยเจริญ
ครับ
รุ่นสิบสี่สิบห้าปี
ครับครู สวัสดีครับ
อยู่ไหน ภูเก็ต
ใช่
ได้
เขาไม่ได้ใส่ข้อมือนี่เขาควงเขาบอลได้ไหม
ต้องเจอวันวันประกอบฉัน
เคยเคยเคยแข่งอยู่ด้วยนี่เคยแข่งก็บอกจุลีบอลบอกกองใช่ไหมพูนฟงไปแบบ
บอลมันเบาว่ะ
ตั้งห่างลูกตายเยอะ
ไปม้วนม้วนม้วนนะนะโอ้ย
บนลินดักซี่เบาๆ
อย่างก่อน
บนลินลินดักซี่เบา
เฮ้ย อันนี้จะบอกกับพี่ออย
จอตะโบ
ๆพี่ออยไม่มีคำว่าเบา
อ้าวมึงก็สิเก่งเนี่ยยับไปยับไป
ผมย่างเดียวที
กูสมควรเยอะไปแต่ดนแล้วอ่ะ เออนั่นละนั่นละ
โอ้ยอีหุ่น โอ้ยหนีที่นะ พี่นา
คู่ต่อไปนะครับ
โอ้ยอย่ามาตัวเอง
รองชนะเลิศสิบสองปีหญิงสามัคคีวัฒนา
ไล่พุ่งลิ้น
ปาตาบี
เดี๋ยวดีเก่งไว้ เลิศ
แปดต่อหกครับ
เอาเลขหกขึ้นมาขึ้นมากเลขหก
ไปเสิร์ฟมันมันผิดครับหมายเลขหนึ่งเสิร์ฟครับพิทยาสัน
ได้ได้ได้ ออกไป
ออกไป
นักกีฬาที่จะไปเสิร์ฟนะครับให้ดูที่ โต๊ะคณะกรรมการด้วยจะมีเจ้าหน้าที่ชูหมายเลขว่าหมายเลขไหนไปเสิร์ฟนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่สู้ได้อยู่
ให้ดูด้วยนะครับ
อุ้ยฟาวเอา นี่ถึกดิ บอลตกก้อนสันบ่
ถือฮอตตีนบอล เอามันคือสเก้งในอีแฮม จุบ โอ๊ย
อึ๊บ เอาไหมเอาไหม
เอกฮอนตีน มึงไม่ต้องนางหรอก
ขอนไม่ยุ่งขอนไม่ยุ่งรับน้ำหนักบ่ได้
ชิว
It's far from
ได้แม่ได้
เนี่ยคือยี จุบ
สกอร์เท่าไหร่แล้วอะ
นี่โบไปเก็บตังค์นี่โบเก็บตังค์
อุ้ยได้ได้สามลูก
สู้สู้แข่งกันอันนี้บ่
อุ้ยบ่แม่นสามลูกคนว่าเออสามลูก
สู หนึ่งก้อน
บอแมนแข่งแค่สนามนี่บ่
จ้า
สู้สู้
ก็ล้มแต่ละครึ่งเหมือนเนี่ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย บ่ฟาวบ่ ฟาว ทรายมูลเก้าพิทยาสันสิบเอ็ด
โอ้
อุ้ย บักโมงเงงซ้ำ
เทคนิคครับที่สนามหนึ่ง
นี่จ้าเอาทิชชู่บอ ให้เอาทิชชู่
คือบ่ไป
เอาไหม
โอ้ยพี่ออยแต่สูโอ้ถึงแล้ว ก็เลยเป็นผมไม่ออกว่า
ไม่อยู่ทุกคน นี่ใครจะเอาทิชชู่ไหมอะสู้เอาทิชชู่บอเส้นอ่ะ
เอามาเนี่ย
เขาเขาหูมาดูเลยว่าเขาต้อง
อุ้ยเบิ้งหน้ากูบักใหญ่หนึงบักเอาทิชชู่ให้โอ้ย
อ๋อ
เอาให้บัดนี้
กระเพงในที่แหละเออ
พอแล้ว
จากพ่อโลมักได้แล้วนี่ก็ได้
ขี้ตักมักได้ คนขี้ตักมักได้เลย
ตอนนี้นักเรียนโรงเรียนกีฬาก็เป็นวิชาว่างครับมาเชียร์วอลเลย์บอลชายหาด
อันนี้ก็วิซ่าว่างคือกันเรียนมา
ทีมชายคือบ่ไปเชียร์เนี่ย
เดี๋ยวมา เกบอก
ครับมีนักกีฬามาถามว่าอันดับสามมีชิงไหม
เขาจะมีผู้สาวเลยเหรอ
เปลี่ยนแดนครับ
ตอบก็คือมีนะครับมีชิง
เปลี่ยนแดนเปลี่ยน
บอกเลย
อันดับที่สามด้วย
แดน
อยู่ในไลฟ์สด
นะครับ
อุ้ยถอดมีถอดชิงที่สามบอก
ทีมที่แพ้ไปชิงอันดับที่สามทุกรุ่น ทีมที่ชนะในรอบรองก็จะไปเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ
ไปจนไปเด้อ
โอ้ย แห้งโพดไอ้จูน
อาไม่แม่ หมูจริง
ลูกนี้ต้องตีแล้วจนเลย
ขี้เดียดซื้อเฟซนางบาทดูหนูสูรูงูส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 ูเพิ่นอหย่างเพิ่นโอ้
เออมีคนห่วงซื้อเพจพยาบาล
ได้ได้ได้
ไปจน
ได้ได้ได้ เออ
อีเนี่ยห้องที่แตก
มันหยังล่ะคือห้องแห้งแท้
เสียวแล้ว
ซึ่งกับว่าบึ้มบึ้มแล้วกูเนี่ยแล้วกูแต่ห้องไอ้ผู้เดียว
เดี๋ยวว่ามือมือพี่อย่าง ต่าง จุ๊บ
ได้
ได้ขี่เสียไผ่รถสู
มันว่างแม่นเนาะน้ำหนักมัน
เสียว่าออก
ที่สนามหนึ่งนะครับที่ทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นคู่ที่สอง
อย่าพอพื้นเขาเด้อเพื่อเขามาเบิ่งไล
ในรอบรองชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน
เบิ่งย้อนหลังไลสดเขาสิว่าเขา
บอกอยู่แบบแม่วินบอกว่า
สิบแปดปีชายนะครับเป็นพบกันระหว่างทีม
บอกยุ่งไม่ได้สู
โรงเรียนไซมูลวิทยากับทีมโรงเรียนยโสธรพิทยาสรรค์นะครับที่กำลัง ทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้หลังจากเสร็จคู่นี้นะครับที่สนามหนึ่งจะเป็นรอบรองชนะเลิศ
โอ้ย ไม่อยากสนุกเลยแต่ว่า
รุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีชายนะครับ
บ่ครับครูมหาบ่ได้ส่งครับ
เป็นการพบกันระหว่างทีมจากโรงเรียนยโสธรพิทยาคม
มหาบ่ได้ส่งครับมิ
เอ
มาหาเขาคาตีนหนีค่ะ
กับทีมจากโรงเรียนค้อวังนะครับในคู่ต่อไปก็ให้นักกีฬาทั้งสองทีมเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับเตรียมรายงานตัว
ทั้งหมดจากฉันดอก
สูยังมีแต่ขาดซ้ายมันคือจักบอกว่ะ
เลยนะครับสิบห้าปีชาย รอบรองชนะเลิศคู่ต่อไป
บุยบุยเก็บได้
โอ้โหกองเชียร์โรงเรียนกีฬานี่ เหลือเกินจริง
เอาโรงเรียนกีฬากับมีวอลเลย์บ่
บ่มี
ๆวันนี้ข้าบ้างครับว่างทั้งวันข้าบ้าง
โอ้เขาเจ้ามาเบิ่ง นึกว่ามันมี
กูคืออย่างมีแบบนี้แต่กูเรียนมากูไม่เคยมีขาบางจักเถี่ย
ใกล้บล็อกให้ได้เลยถ้าใกล้ๆบล็อกเลย
ทางนี้ก็มีเด้มีหลายแห่งแต่บ่ไปเรียนสายศิลป์บัดนี้
โอ้
เอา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  โอ้เขายกบ่อนต่ำเนาะไปเอา สมอง
เปลี่ยนแดนครับ
เนี่ยก็ก็ยังบอก
สมองเขายกเขายกบ่อนต่ำแม่เขาไปเอา
นักกีฬาเปลี่ยนแดน สำหรับเซตที่สามไม่มีเวลานอกทางเทคนิคนะครับ ทีมไหน ที่จะพักจะขอขอได้หนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะครับ
เอาคือว่าซั่น เอาเจ้าคือว่าจังซั่นเจ้าคือว่าจังซั่น ท่าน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  สละสละ
พี่ที่บอกกูว่าเป็นตุ่นฟงหอดพี่ละ แล่นเบรกบ่อยู่
อันที่กี้ผมแข่งกับปลาติวอันย่างมันเนี่ยมันจับมือเขาปัดมือออกสิล่ะ
ตั้งใกล้บล็อก
ขั้นเขียวไร
ไหมถ้าไม่ห่างมาก
ป้าติ๋วเรื่องไหนวะบ่เคยพอ
ปลาติวพ่อตอนไปแข่งอยู่ศรีเกษ
บล็อกให้หน่อย
เดมือมาจับสิปัดนี่ออกเขาแนมหน้าว่าซั่น
บอล
เมื่อผมแข่งกับป้าติ๋วไปจังไหนบูไปแต่ละบู
ทำไม
เออนั่นละนั่นละ
กลับขึ้นมาก็คือเดี๋ยวนอนตีหนึ่งกูเหลือเหตุการณ์มาอย่างเดียว
อื้อหือออก
ผู้ใดก็ทักมา
แล้วมือว่าได้นอนเลยเพราะว่าเตียงหนัก
มันต้องยินเสียงโทรศัพท์อยู่
โอ้ยว่าได้ยินมาแฮมกัน
สิได้ยินอย่างเด้อสู่
นี่ดีตึงหรือว่าเห็นมานี่
ก็ต้องว่าถอกลับขึ้นมาวันนั้นคนอย่างนั้นแล้วว่าจูก็ต้องฝากไปสองวันต่อไป
พอพอซื้อมาก็ซื้อซะ อีหลีอะ
เอาหกทับสี่จะจบหรือไม่ครูไม่รับประกันนะภาษาเอาก็จะเก่ง
ฝากถึงคุณครูไซมูลครับมาดูไลฟ์สดด้วยนะฮะ
ธวัชชัยเข้าโรงเรียนด่วนค่ะ
ได้ โอ้
โอ้ยเชิญสายปานมาเบิ่งก่อนนะ
ไม่ตามแล้วไม่สนใจด้วย
อืมคอยเชิญสายปานมาเบิ่งหลังหาเบิ่งแล้วสิมาเข้ากล้อง
ตีเสียเบอร์เดียว เอาไม้โต้ตั้งเลย ฝังเลย
เออ ปั๊บมันต้องตีปึ๊บขึ้นจังซี่
วางเลย
ออกว่าไง
เอาไม้
กูไปเรียนเทอละสามปี
โอ้ย เบิ่งเด้อปังแท้ลูกนี่
เอามา
เอาไหมเอาไหม แก่สูงเกิน
ขอเวลานอกครับ
โด่งขึ้นมาคักเลย
ขอเวลานอกเสร็จเปลี่ยนแดนนะครับ
เอาตัวตลาดกูเนาะตลาดกูวะรวบรวม ตลาดรวบรวม
ไอ้หมดโลก
เอาตอนแรกๆ
แน่
เนี่ย อุ้ยไม่ฟาวเหรอ เออ
อุ้ยน่ามาอุ้ยน่าหรอกแบบบอลไปเล่นมาเลยว่าหันเนี่ย
เจ้ารีบ เล่นด้วยใส่
เล่นอยู่หันว่าหันมันสอบมันก็เลยเป็นจังซี่
ไอ้ดอก มันมีคนหนึ่งโดนดัง
เด็กก็วิญญาณตอนตีปัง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 อยู่คนทีมละสามมัน
หามองนั่งก่อน หามองสี่
นี่ขวานไม่ยุ่งนี่ยังวะ จะว่าถอมันสิบบาทได้ล่ะ
ได้ไปบอล
ได้ได้ได้โอ้ยโอ้ย
จะสิ่งไหนกูไม่อยากเรียน
เจ้าบ่ได้ไปเรียนบอกหัวหน้าออยบอบอบออย่าเว้าหลายอาจารย์สิมาเบิ่ง มันว่า
เจริญขอเวลานอกครับ
ใช่อยู่บ่ บ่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 ใหญ่ดอก นี่เดี๋ยวผู้สาวไอคิด ผู้สาวไอคิดนะคนเด็ก เสื้อส้ม
มันกับว่าขาดกันหลาย มันกับพ่อเบิ่งอยู่แต่ว่ามันกับแค่เขาที่มา
แม่น แก่ตี
กลับไปอยู่บีหลังสว่างหันลูก
ตีคือตีว่างอันไก่แท้ ตีว่างใช้ข้าวโพด
มาพอสอบลงทุนจะแล้วอยู่บ่
แหว
มันหนาไปเรียนมาเลยเดี๋ยวบ่
มันเป็นอย่าง
ตีเยียนอะบ่ดี
มันเป็นอย่าง
มันถือหน้าแล้ว
มันก็
ครับขออาสาสมัคร
มันก็บ่ฟูเด้ล่ะ
สนามหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
มันหัวงอกซื่อ
อาสาสมัคร scoreboard ครับโอเคครับเยี่ยมเลยลูกขอบคุณครับ
แล้วเจอกันแล้วเจอกัน
วันที่เราเนี่ย นะคือมันตีขึ้นตะเน็ต ที่เป็นแบบที่ อีกก็ลุก
คำนั้นเลยบ่มีใจเออสลัดลิ้นอยู่ตัวละ
เปลี่ยนแดนครับ เปลี่ยนแดน
เจ้าว่าถ้าอีบานมาแข่งโอเคบ่
อืม
เจ้าว่าถ้าอีบานมาแข่งโอเคบ่
บ่ฮู้
มันสิเรียนได้อยู่แต่มันเรียนในดอกมันก็อืดแล้วดิ
เออมึงมันเรียนเอง
นี่มันมาแข่งเสียเวลาครับบอกมันมันสิช่วยคนนึง
เออ นี่ไม่ใช่บ้านหรอมาคือนั่นสิ
เอาพื้น
ไอ้บ้านเขาเว้าพื้นเจ้าเด้อมาเบิ่งเอานี่สองคนนี่
เออ
ว่าเลยบอกได้หรอพี่
มันมันเบิ่งอยู่บ่อีบาท
ไม่ได้เว่าเดีย
ฮะ
อีบาท
บอมเรียนเดี๋ยวก็มาเบิ่ง
พี่นาแต่ว่าได้ว่าได้ว่าได้ว่าพื้นนั่นพี่ลูกเกดแล้วค่ะ
เออมันออก
เชิญไว้อยู่
บ่ได้บ่ได้เว้าพื้นพี่ลูกเกดได้ล่ะแค่ เนี่ยพี่ตาลไล่หมีทูน ไล่ไล่หยังก่อน
อีตี
พี่ตีอ่ะ
พี่ตี้
ไม่ว่าแมนไลฟ์พูดถึงแล้ว
จะได้เบิ่งเบิ่งส่วนเบิ่งส่วนเธอกับส่วนล่างเลย
ไล
อุ้ยได้ได้
จังคิงคองเลย
เอาใหม่เอาใหม่ สาระคุยจากไอ้แถเวลาเขาขี่รถออกไปไหมสิว่าบ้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 าอยู่เสียงท่อรถ เวลาขี่รถออกไปสิบัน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  ขนาดขี่คอยมันก็แค่นี้อยู่ จอบซอกเมืองแล้วน้องเจ้าไปกับเขา
แล้วกลับ
อยู่ไอ้เบิ้ง
มันจะโมง
ตีท้องเลยจ่า
สิบ
สิบโมงสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ออกไป
เดี๋ยวเสียบอกแค่ไหนมันมุกอยู่
บ่ต้องไปเบิ่งหรอกปฏิทิน
ไปกูก็ต้องไปส่งตัวบักอันนี้
โอ้
ตายเนี่ยไปยิงมาเดี๋ยวเรา
ธรรมดา
มันโดดมันกระโดดสูงครับ คนไหนซื้อไมโลเป็นคนนี่บอก
อันนี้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 ไม่รู้
นี่เป็นบอก นางงามเนาะ
ผลการแข่งขันในเซตที่สามอบตไทยเจริญชนะ
ก็ได้งานเราตาหัก
มากกว่า
เทศบาลสองสิบห้าต่อเก้า
โบ กูมากกระเทย
ดาบฟันดาบ
ผลการแข่งขันอบตไทยเจริญชนะสองต่อหนึ่งเซต
เอาคุณก็พัน
เอาชิวเนาะ บอกแล้วคุณจบความตายชิว นะ
บ่แม่นนี่บ่สิได้เข้าชิงแพ้ยังนี่ นี่สาวนั่นสาวอันนั้นสาวผู้ชาย
ละ
มันแผ่บอกว่า
ใส่ใน
เป็นสอบนอนก็ต้องมาประจำ
อร่อยอย่างร้อน
มึงจุดมึงตีนะคือมึงมึง เออ ไม่ยังไงวะ
เอามันไม่ได้เฮ็ดยากเลยดิ แต่ว่าไทยเฮ็ดถึกมองนี่มันแม่นแท้นี่พุ่นมันสิขึ้นจังซี่ได้นี่ไทยเฮ็ดถึกมองนี่เออ นี่ต้องทันแม่นไทยเฮ็ดถืออันโตโปมันนี่โอ้ย
มันโปะ
นี่อะ <laughs> อันโตโปมันสิดีดขึ้นบักสูงเลย บู๊ยสุดยอด ต้องยอมเขาแล้ว
พี่ลูกเกดกำลังมา อีแบงค์
พี่ลูกพีชมันพี่ลูกเกด
เออพี่ลูกเพชร เออพี่ลูกเกดแล้วอีบาทไปบ่ เออเออพี่ลูกเกดอีบาท เชอร์พีชตัว
เขาเอาพื้นเจ้าอีกแล้วนี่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  นางบาทเบิ่งไว้
อะไรพี่ลูกเกด พี่ลูกเกด
ป้าละบอก
แต่มันไปบ่ได้บ่เดี๋ยวนั่งกับเขาเบิ่งยังวะ
ขอมาเบิ่งเราบอก
เก็บ คือเดี๋ยวมาแล้วไอ้ขิงหมองวัน
เสือกระดาษ
พวกคนนี้ไม่ได้ลงแข่งทำสองคน ว่าละสิจะตั้งให้นี่พอละมันเบิ่งเขาทำได้ก็ช่าง
ฟาดเลยครับ
โอ้ยกำลังสิห้องว่าทันทันบ่ว่าซั่นเบิ่งแนมไปเบิ่งแต้มหงแต้ม
เออทันทันทัน
ว้าย อืม อันอันอันนั้นเรียนใส่ก่อนเป็นนักวอลเลย์เก่าบ่
บ่รู้เด้พี่ดาว
โรงเรียนกีฬาบ่
มีกีฬามันมีวอลเลย์บอล
นักกีฬาหยัง
เรียนใหม่
บ่นี่แม่ใส่แว่นยืนอยู่ นักกีฬาหยัง
ยกกำนัน
อุ้ย
โอ้ย
ยกน้ำหนักเจ้า
เสื้ออยู่สั่น
เออเลย
คือมวยปั้มบ่
บอลบอลกันแต่วันนั้นเขาเลย
พันอยู่เลย
ระวังหยอด
โอ้ได้
ประมาณนี้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ได้
ได้ที่
กระจกขึ้นไปสั่งวะ
รู้สึกว่า ต้องยอมเขาเลย
กูนี่กูนี่ผู้ใดบอกกูเรือลง
เขาเร็วแห้งเนาะเล่นดีพร้อมเร็ว เหมือนเขาบ่เมื่อยเลยไหม ได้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 
ถ้าเราเขาติดตามนะเขาเขาจะซื้ออยู่
เบิ่งหน้าตาเขากับเบิ่งเบิ่งกับฮูแล้วว่าชินชิวๆ อันนั้นมันลองใจพอ ใจคนโลเป็นยังไงมาอะไรได้แอให้ได้จนหายใจบ่ได้ จนเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าได้หอมได้ดอมเจ้าได้ชิมได้ชิมได้ดมเจ้าได้หอด ได้หอดเกิดยังในอาทงน้อยได้เก็บบอกมาคอยกินกับเจ้า บ่มีสิ่งของเรา ถอยถอยระวังหลัง อุ้ยยืดเอายืดเอา กูคิดอยากว่าได้คิดออกไป
ว่าอยู่ออกมามาต่าง
มันบ่แม่นแน่นอน กินยัง
ใครวะ ใครอีเวน
อีเพไทยแปด
อีน้ำแน่แต่พ่อเมื่อกันนี่นั่งแล้วลงเบนใครออกแป๊บสักที
แตกแล้วแตกแล้วเอาไหมไหม เพื่อมันทันเอาไหม
โอ้ ผมสี
จีเลยค่ะ สามทีมเราจีอยู่นี่ แม่นค่ะ โอ้ว่าไหวสิ ว่ากะจีผู้เดียวค่ะ
โบตบโลด แล้วมึงตบอยู่โรงเรียนนะมึงกระโดดขึ้นแล้วก็ฟาดลงโลด เอาไปใส่หากินแล้วก็ลอเลยเรียมาตัวน้องจริง
ขอวาง ไปไปเอาลูกไป
โอ้อันแล้วบ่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 เงียนตาฉีดอาบน้ำป้าไม่เปิดประตูปอฉี่ดิปอฉี่อยู่ยายดิ
โอ้ย ก็เลยแตก ใช่ โอ้
ๆโอ้มึงมันแก่
เรียบร้อยเรียบร้อยลูกนี่เบิ้งรถเบิ้งรถ
เขาเจ้าเชียร์ตะมันเลยสูง
ฮะ โอ้ยผู้งามเนาะ
คุณอยู่สกอร์บอร์ดกูอาสาสับสนแฮง
ว่าแต่กูดี
อิหยัง
คือสกอร์บอร์ด
สับสนตรงไหนอะ
คือบ่อยากได้ละ เขาเจ้าเก่งอยู่
ฮะ
เขาเจ้าเก่ง
เว้ย มึงเบิ่งเขาเล่นมึง มึงเด้อมึงเด้อ
เขาอ่านเก่ง
แล้วมาบอกพื้นเขาแซนได้สูได้สู
เขาจะกินสู้ขวา
เอา เอาอีกแล้วเอาพื้นคนอีกแล้ว
อะไรไม่นะ
โอ้ย โอ้ยพอแต่เห็นเขาตีเสียสองลูกเหรอ
มาสร้างเสีย ปิดลูกสู้ได้อยู่ได้อยู่
ครูกัลยามาบันทึก มาบันทึก เพื่อนบันทึกไม่เป็น
ปากกากับปากกา
เออเพื่อนบันทึกเป็นในร่ม
โบตบเลย
จะบอกเป็นสนามของทีมไหน
อุ้ยอุ้ย อืม
นอกนอกร่มเพื่อนบอกบันทึกเจ้าบันทึก
เขาอีกสองลูกเกม
อันอื่นก็บันทึกเก่งแท้
กูหัว
ประทาเห็นคะแนนคือสิบอนี่เนาะ นี่บอยิงโย อันอื่นก็บันทึกเก่งแท้
ก็จะเข้าเขามีสปริงมันล่มแล้วดูปุ๊บไปเลยนะแม่
เนาะ เขาซ้อมดิ อันนี้ซ้อมมัน
ซ้อมอยู่แต่แบบ
ยังมือแรกสอบสองคนยังสิวะ
ซ้อมมาซ้อมอุ้ยซ้อมเป็นทีมมันเนาะ
โอ้ขนาดขนาดอันอันนี้บ่ได้แข่งกับซ้อมทุกมือเนาะ
สอบไปที่บอลบอลหอทักษะเลยสอบไปทีม
บ่ได้แข่งกับซ้อมทุกมือเนาะ
แล้วแต่อารมณ์จากเล่น
โอ้กันนั่นกันเล่นจังเสีย
ครับ ผลการแข่งขันในเซตที่สอง
พิยาสันชนะ
จุดแปดปีชาย
โอ้ชนะว่าซั่นชนะว่าซั่นชนะเอา
โรงเรียนยโสธรพิทยาสรรชนะด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อ
โอ้ย
ต่อสิบครับในเซตสรุปผลการแข่งขัน ยโสธรพิทยาสรรชนะทรายมูลวิทยาด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ รองชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีชาย
ยาย
เป็นการพบกัน